โอ้โห เฮ้ยเซอร์ไพรส์ สวยครับสวยเกินคาด สวยจริงสวยจริง หนุกหนานครับหนุกหนาน คิดว่าทางเดินจะง่ายครับ แล้วสภาพขาผมเนี่ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย นี่คือการรีวิวเส้นทางครับ แล้วกูจะลงยังไงวะเนี่ย ตรงนี้ ถึงแล้วนะครับที่เห็นด้านหลังผมนะครับคือน้ำตกตาดใหญ่อยู่ในอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ โอ้สวยงามครับสวยงาม แต่ขอบ่นนะทางเดินโหดมาก ที่เห็นอยู่นะครับณตอนนี้นะผมกำลังจะเดินทางไปเที่ยวที่น้ำตกตาดใหญ่ ก็จะเป็นลานเขาเรียกว่าก็จะเป็นอะไรนะสถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆกับลานกางเต็นท์บ้านไร่อาคินนะครับก็คนก็มาเยอะเหมือนกันนะแสดงว่าที่นี่ครับน้ำตกอ่ะน่าจะสวยงามมากเลย นี่จะเป็นป้ายนะครับน้ำตกตาดใหญ่ เนี่ยครับแต่ทางเข้าก็จะสมบุกสมบันนิดนึงนะฮะ ตรงนี้ ตามมาครับตามมาหลอน สวัสดีครับสวัสดีครับ ตามมาเอาเลยครับทานมาแล้วครับเรียบร้อยแล้ว นี่ฮะก็จะมีอาหารขายด้วยนะ1ร้านแล้วก็จะมี ที่นั่ง เนี่ยครับ ตรงเนี้ยที่นั่งตรงนู้นไกลๆก็ที่นั่งนะฮะ ตรงนี้คือทางลง เนี่ยตอนนี้ผมยืนอยู่ตรงนี้ผมได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว ตอนนี้ก็จะมีอยู่2จุดนะครับที่จะให้เดินเข้าไปเที่ยว คือจุดแรกจะเป็นจุด บนสูงสุดของน้ำตกแล้วกัน นะฮะ ซึ่งพอลงรถมาแล้วเนี่ย เราก็เดินลงไปอีกประมาณ50 เมตร
ใช่ครับ
ฮะทางเดินก็จะประมาณนี้แหละครับ กระเพกกระเพกไป ล่มลื่นดีครับนะเป็นป่าไผ่ นะทางเดินเดินนุ่มดีครับเป็นพื้นดินครับ ก็จะมีจุดแวะพักตรงนี้ด้วยนะครับนะฮะ แต่ก็ ผมว่าคนไม่ค่อยแวะพักครับ <laughs> เพราะมันใกล้มากเลยไง มาครับ นี่ น้ำตกตาดใหญ่ ดูครับ สวยงามครับสวยงามเป็นชั้นๆครับเป็นน้ำตกที่แปลกตาเหมือนกันนะผมไม่เคยเจอน้ำตกที่มีลักษณะเป็นชั้นๆอย่างเงี้ย ตรงนี้มีป้ายเขียนไว้นะครับว่าระวังลื่น ดูครับสภาพของน้ำตก นี่ เนี่ยฮะ จะเป็นชั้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 นนี่คือส่วนบนของน้ำตกนะฮะจะประมาณนี้ สไลเดอร์มาไม่ได้นะครับเดี๋ยวหินมันจะบาด เนี่ยฮะก็จะนั่งเป็นชั้นๆเล็กๆอย่างเงี้ยครับ เนี่ย อ๋อไม่มีอะไรครับถ่ายคลิปอยู่ อ๋อไม่ได้บังครับ เนี่ยฮะ เนี่ยความแปลกครับของน้ำตกที่นี่นะ จะเป็นชั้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 น โอ้โห เฮ้ยเซอร์ไพรส์สวยครับสวยเกินคาด สวยจริงสวยจริง นี่ เห็นไหมด้านหลังผม เนี่ยดู นี่คือ บนน้ำตกนะครับมันจะมีล่างน้ำตกอีก น้ำตกที่นี่นะครับ ก็จะมีน้ำช่วงฤดูฝนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นช่วง เดือนพฤศจิกายนแล้วเนี่ยน้ำก็จะเริ่มหมดแล้วนะครับ ถ้าใครจะมาเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวช่วงฤดูฝนเลย นานๆทีจะมีน้ำครับ นี่ครับ การที่จะลงไปชั้นล่างสุดนะฮะ ไม่ใช่เดินนะครับ นั่งรถอีแต๊กนี่นะครับรถไถ ชิลมาก ดู เนี่ยครับทาง ออฟโรดของแท้ นี่ นะทางออฟรถของแท้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวยไหมครับข้างล่าง สวยไหมโอ้สวยอย่างนี้ต้องไปดูแล้วแหละ เที่ยวละ200หมายถึงแชร์กันใช่ไหม
แชร์กันก็ได้ครับ
200
อะไรครับ พี่เด่นวันนี้ติดธุระ พอดีลูกสาวเอารถมาให้จากกรุงเทพครับพี่เด่น
อ๋อโอเคให้ถือว่าถูกนะ200ติดคนละ20 บาทก็ได้แล้ว30 บาทก็ได้แล้วนะ แชร์เลย นั่งตรงนี้ได้ครับไม่กัดครับฉีดยาแล้ว โอเคอึ๊บโอ้ยโอ้ยทุลักทุเลมาก โอ้ย โอเคครับอันนี้ครับเราก็จะได้เป็นแบบมุมสวยๆ มาแชร์กันครับ มันเที่ยวละ200เองเที่ยวละ200คนละ10 บาท20 บาท ก็เป็นค่าบริการที่ค่อนข้างที่จะถูกนะครับคือตอนแรกเราก็มองอยู่ว่าเอ๊ะ คนละ200ต่อเที่ยวเอ๊ะ200ต่อเที่ยวนี่มันเป็นคนละ200หรือยังไงพอสอบถามเจ้าหน้าที่ที่ขับรถไถมาแล้วนะครับเขาก็บอกว่าอันนี้นะ ก็จะเป็น เหมาครับ200 บาท ก็คือ แชร์กันได้เลยก็ตกคนละ10 บาท20 บาทอะไรประมาณนี้ครับ นี่ เจ๋งครับเจ๋งครับเป็นการบริการที่เจ๋งดี ก็ถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งนะครับถ้ามาที่น้ำหนาวเนี่ยควรมาที่นี่ครับไม่ควรพลาดเลย ทางออฟโรดของแท้ ดูความโยกเยกและโคลงเคลงครับ
ยังไงคนข้างหน้าเป็นยังไง
นี่ครับสู้ตายครับคณะนี้ สู้ตาย โอเค
ลงเรือลำเดียวกันแล้วยังไงก็ต้องสู้
ใช่ใช่ใช่ เอาเว้ย ไป หนุกหนานครับหนุกหนาน
ก็ไม่น่ากลัวขนาดนี้นะ
โอ้ย สุดยอดสุดยอด ถนนเส้นนี้โหดสัตว์รัสเซียมาก โอเค ถึงจุดแล้ว
โอ้ยสวยมากเลย
โอ้โห โอ้เจอเพื่อนๆสมาชิกกลุ่มจุดกางเต็นท์ครับตรงนี้ โอเคครับครับครับยินดีที่ได้รู้จักครับยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
เจอมานานแล้ว
ยินดีครับยินดีครับ
แอดมินจุดกลางเต็นท์
ขอบคุณมากใช่ครับ
โอ้ผมอยู่ในกลุ่มอยู่
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
โอ้โหเพียบเลยผมอาจสภาพแบบไม่พร้อมนิดนึงนะ
มีปัญหาครับ
ดีที่ได้พบเจอกันนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับ good trip ครับ good trip สุดยอดเลยครับโอเค นี่ อุ้ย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 เฮ้ยวิวมันสวยว่ะดูดิ เนี่ย โอ้โห ลองดูครับมองจากหน้าผา ดูดิ ประมาณนี้ครับโอ้โหเป็นน้ำตกที่โคตรสวยเลยสวยจริงๆสวยจริงๆเป็นน้ำตกที่ไหลลงหน้าผานะครับแล้วถ้าเรามองวิวจากนี้เราจะเห็นหุบเขาเห็นอะไรนะ เจ๋งดีอ่ะมองไปตรงนู้นคล้ายๆผาแต้มมากเลย นี่ครับเราก็กำลังจะ เดินลงไปชั้นล่างของน้ำตกตาดใหญ่นะ ก็คือจากจุดเมื่อกี้เนี่ยที่เราลงจาก รถไถมาละ เนี่ยแล้วเราก็ กำลังจะเดินลงไปชั้นล่างเขาบอกว่าเดินไปอีก600ขั้น ซึ่ง เอาเว้ยลุย นี่ครับก็จะลงข้างล่างใช่ไหมครับ
จะล
โอเค
องว่าจะถึงตรงไหน
โอเคครับ
เดี๋ยว อีก10 นาทีมาดูว่าจะขึ้นมาไหม
โอเคใจสู้ใจสู้โอเค คิดว่าทางเดินจะง่ายครับ แล้วสภาพขาผมเนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย โหมันน่าสนุก ลอง นี่ฮะ ต้องจับเชือกไปด้วยนะครับ คือถ้าเราผ่านความเจ็บปวดตรงนี้ได้ครับผมว่าพรุ่งนี้กลับบ้านได้แบบชิวๆแล้วแหละ ค่อยๆดูฮะเนี่ยดูจับ เนี่ยดู เนี่ยค่อยๆ <laughs> ผมนี่ทั้งขาเจ็บทั้งต้องถืออุปกรณ์กล้อง <laughs> เอาเว้ยจะมีสไลด์ลื่นบอกว่า ค่อยๆครับค่อยๆลงกันครับ
จะไปหรือจะขึ้นดี
เอา แล้ว ถอดใจแล้วหรือครับ
กำลังวัดใจอีกรอบหนึ่ง
ไป กัน
นะ
ผมขาเจ็บผมยังบ่ยั่นเลย
โอเค
โอเคตรงนี้มันเป็นทางอันตรายแล้วครับเริ่มลงบันไดละ ผม
ถ้าใครอยากลงเร็วก็กระโดดลงไปเลยน่ะลงเร็วดี
คงจะต้องเก็บอุปกรณ์ก่อน หลังจากที่ลงมาจากบันไดเมื่อกี้แล้วนะครับทางเดินก็จะเป็นเดินอย่างเงี้ยครับ ก็ระวังลื่นนะครับลื่นไปก็ ร่วงเลยครับตอนนี้อันตรายมากเลย ดู ต้องค่อยๆฮะถ้าร่วงสไลด์ลงไปนี้ก็ลงไปด้านล่างนะแต่ก็จะมีเชือกให้จับอยู่ ฮึบ ความไม่คล่องตัวมันมีอยู่ ฮึบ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  โห คืออะไรอ่ะทำไมทางเดินมันโหดอย่างนี้ ทางเดินโหดครับ ทางเดินโหดมาก คือ เนี่ยตรงนี้อันตรายมากเลยอ่ะ เด็กเล็กไม่ควรมาเลยครับตรงนี้นะ เนี่ย มีแค่เชือก เอาไว้ นี่คือการรีวิวเส้นทางครับ แล้วกูจะลงยังไงวะเนี่ย ตรงนี้ ครับมันต้องเอาตัวข้ามไปเดี๋ยวก่อนขามันเจ็บ ใช่โอ้ย โอ้ บ้าไปแล้ว ทางหันษามากครับโอ้ลองนึกสภาพนะฮะว่าฝนตกอ่ะจะเป็นยังไงตรงนี้ลองดูฮะเนี่ย ช่องเนี้ย อันตรายฮะ นี่ครับ คือรสชาติแห่งชีวิต โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด เดินมาได้เกือบ40นาทีครับ โอ้ จะลงมาถึงข้างล่างโอ้บอกเลยว่าทางอะนะ โหดมาก อ่ะหนึ่งเตรียมรองเท้าผ้าใบมานะครับอย่าใช้รองเท้าแตะเดินสองเตรียมน้ำมาด้วยนะฮะเพราะว่าโหมันใช้กำลังแบบ ใช้ กำลังมากเลยอะในการห้อยโหนสลิงในการห้อยโหนเชือกอะไรประมาณเนี้ย นี่ครับเราก็มาถึงน้ำตกนี้แล้ว โอ้โห วิวครับค่อนข้างที่จะอลังการมากเลยตรงนี้นะ ถึงแล้วนะครับที่เห็นด้านหลังผมนะครับคือน้ำตกตาดใหญ่อยู่ในอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ โอ้สวยงามครับสวยงาม แต่ขอบ่นนะทางเดินโหดมาก นี่ครับใครมาน้ำตกนี้แล้วต้องเดินให้ถึงนะครับทางยากแต่พอลงมาแล้วมันก็สวยงามนะตอนนี้ผมนั่งอยู่นะลมปะทะหน้าเย็นสบายเลยลมจากน้ำตก แต่ข้างในฮะเห็นเป็นโพรงอยู่ผมก็ไม่มั่นใจว่าจะมีถ้ำหรือเปล่า ถ้ามีถ้ำนะแล้วเป็นแบบอะไรที่มันเป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์นะโอ้ที่นี่จะดูขลังและว้าวมากเลยอะ
บนหนทางที่ยากลำบากมักจะพบปลายทางที่สวยงามเสมอ อย่างน้ำตกตาดใหญ่ ที่ทางเดินจะดูทุลักทุเล แต่เมื่อถึงตัวน้ำตกแล้ว ขอบอกได้เลยว่าคุ้มค่าเอามากๆ เพราะภาพเบื้องหน้าคือความสวยงามและความอลังการของธรรมชาติ ถึงร่างกายจะเจ็บปวด ถ้าใจเราสู้สักอย่าง ก็จะพบความหมายของสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าเสมอ สำหรับทริปนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในทริปต่อไปนะครับ